สวัสดีครับ Nano OK Fish World นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับ อ่า จะมันเป็น อี พี อะไรดีอะจะพูดว่าอะไรดี ย้ายตู้ดีกว่านะครับ จริงๆอะผมย้ายตู้ อ่า ขึ้นมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ทำคลิป แต่ไม่ได้ทำคลิป แต่วันเนี้ยไอ้ที่ทำคลิปเพราะมันมีเรื่องน่าสนใจนะครับ มันมีเรื่องน่าสนใจ ตู้ที่ผมย้ายย้ายเนี่ย ย้ายขึ้นมามันเป็นตู้ สี่สิบแปด นะ ตู้ใหญ่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ กะว่า อ่า ย้ายขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วจะได้ใส่ปลาใหญ่ได้นะครับ แต่ว่ามันแตกเอาขึ้นมาแล้วมันรั่วนะครับ ด้วยอายุการใช้งานมันก็ อ่า จะเรียกว่าไงอ่ะ ค่อนข้างเยอะแล้ว ตู้ใบนี้ก็ผมซื้อมาก็น่าจะได้ประมาณสัก สิบปีได้แล้ว สิบกว่าปีนะครับ สิบกว่าปีมันก็อยู่มายาวนานใช้คุ้มมาแหละนะครับ แล้วลงไปข้างล่างไปปะรอบหนึ่งแล้วผมเอาไว้ข้างหน้านะครับ เอาไปไว้ข้างหน้าบ้านคราวนี้มัน มันเกะกะนะครับ เพราะว่าช่วงจะหมดฝนเนี่ยผมก็จะขายมอเตอร์ไซค์นะ หมายถึงว่าเอารับเอามอเตอร์ไซค์ไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาขาย คราวนี้มันต้องการที่ที่จอดนะครับ ที่ที่จอดรถได้สักสี่คันนะครับ เพราะบางทีรถมอเตอร์ไซค์เยอะๆมันไม่มีที่จอดนะครับ ก็ นะ มันก็เลยย้ายขึ้นมานะครับ เพื่อต้องการที่ แต่คราวนี้ย้ายขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สถานที่มันไม่ให้นะครับ สถานที่อะนะครับ ของที่จะไว้ตู้เนี่ย มันไม่ให้ มันหมายไม่ให้ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมมันถึงไม่ได้นะครับ แล้วมันถึงได้ได้ ได้แตกนะ อันนี้อาจจะเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ได้ เพราะว่า อ่า จริงๆแล้วผมรู้ทั้งรู้นะครับว่า มันจะได้ไม่ได้แต่ว่า ว่าเอาไว้แล้วมันไม่ได้ อ่ะพวกนี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่งงง คือตู้ถ้าลักษณะนี้การวางลักษณะนี้มันจะแตกแน่นอน อ่ะให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่าอย่าทำอย่าหาทำนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวผมมาดูผมพาไปดูว่าลักษณะไหนที่วางไม่ได้นะครับ วางแล้วตู้ขนาดใหญ่ๆเนี่ยมันจะจะลั่นจะแตกได้นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดู อ่า อันนี้ไม่ใช่ตู้นี้นะ อันนี้ไม่ใช่ตู้นี้ นี่ตู้มันอยู่ข้างนี้นะครับ เนี่ยเป็นตู้ สี่สิบแปด นะครับ ตู้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมย้ายขึ้นมาได้ ประมาณวัน วันพุธนะครับ วันพุธ คราวนี้ไอ้ที่ปัญหาของมันนะครับ เวลามันแตกเนี่ย นะครับ ที่มันลั่นได้เนี่ยก็คือ เพื่อนๆต้องดูนะ สมมติคนมีตู้ใหญ่หรือว่ามีตู้ อ่าจะเอามาวางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีขาตั้งตู้ที่มันของมันโดยเฉพาะ ถ้า สี่สิบแปด ก็มันจะมีไซส์ของมันเลย สามสิบหก ก็มีไซส์ของมัน สามสิบ ก็มีไซส์ของมัน ทำไมเขาถึงต้องทำไซส์ของมันออกมานะ ทำไมเขาต้องทำไซส์ของมันออกมา เพื่อ เพื่ออะไร ทำไมต้องพอดีของมันเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุผลนะครับ ตู้เนี่ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมถูกไหมครับ นะ มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะ เวลามันรับ รับ เขาเรียกน้ำ น้ำหนักของน้ำอ่ะ มันต้องใช้น้ำหนักมวลน้ำน้ำหนักเท่ากันหมดเลยนะครับตั้งแต่หัว นะครับตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับคือน้ำหนักเท่ากันหมดนะคราวนี้ไอ้ที่ผมวางเนี่ย พื้น มันจะแคบกว่า นะครับตัวพื้นมันจะแคบกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆถามอ้าวแล้วไอ้ตู้นู้นมันก็ใหญ่เหมือนกันทำไมมันอยู่ได้นะครับมันอยู่ได้เพราะผมเอาไม้นี่ไม้ นะไปดามไว้ข้างล่างนะเพื่อจะช่วยรับน้ำหนักนะไม้ยังงอนะครับแต่ก็ช่วยได้ ตู้นี้ไม่แตกนะครับสมัยก่อนตู้นี้ นะครับที่แตกอยู่ตรงนี้ นะครับเคยลั่นมาทิ้งแล้วผมเปลี่ยนพื้นตู้ตัวนี้ไปทิ้งแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ใช้ฟองน้ำใหญ่ขนาดนี้ นะครับ มันก็ลั่นครึ่งผมก็เปลี่ยนพื้นไปทีนึงแล้ว นะครับ เอานี้มาดูกันว่าผมแก้ไขยังไงในเมื่อผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเฮ้ยมันเคยลั่นมาทิ้งแล้วถ้าเราวางในที่ที่แบบว่ามันรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากันนะครับ ผมก็ไปเอาเอาประสบการณ์ตรงนู้นมาคือว่าแก้ ใช้โฟมที่มันหนาขึ้น นะครับโฟมหนาขึ้นตัวนั้นโฟมหนาสามนิ้ว นะตัวที่ตอนนี้มันไม่แตกหนาสามนิ้วนะครับแล้วมาช่วยพยุงน้ำหนักมันเฮ้ยมันอยู่ได้ไม่แตกไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหา นะครับไอ้ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้ผมก็เลยว่าอันเนี้ยผมกะไม่ใช้ไม้รอง นะครับผมใช้โฟมเป็นตัวกระจายน้ำหนักนะแต่ใช้โฟมที่หนาขึ้นห้านิ้ว ผมคิดว่ามันคงจะกระจายน้ำหนักได้ นะ คิดว่ามันจะกระจายน้ำหนักได้ แล้วก็ แรงกดมันอ่ะก็จะจะลดลงนะครับแล้วจะไม่มีปัญหา น่าจะช่วยได้นะครับแต่จริงๆผมคิดผิด นะ บอกตรงคิดผิดนะครับ คือ เวลาน้ำมันเต็มที่ของมันแล้วปุ๊บ คือลักษณะน้ำหนักมันจะทิ้งลงทั้งทิ้งลงไปข้างล่างเป็นแบบเท่ากันหมดนะครับในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆดูนะ หูที่เขาทำไว้หิ้วเนี่ย ตัวเนี้ยหูพวกเนี้ยนะครับผมเรียกหูแล้วกันนะมันเป็นแผ่นกระจก ตัวนี้เขาไว้ดึงกันอ้า นะครับกันกระจกเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่งนะต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนระดับหนึ่ง กระจกเนี่ยมันก็มีอายุของมันนะครับถึงเวลามันหมดอายุก็ ก็จะกรอบนะครับกระจกใหม่ๆเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้นเขาต้องทำตัวนี้หูเนี่ยเอาไว้หิ้ว นะครับหิ้วสองฝั่งนี้ไว้ นะครับช่วยดึงน้ำหนักสองข้างเนี่ยให้ตู้ไม่แบะออกนะครับเพราะตู้มันยาวถูกไหม อ่าตู้มันยาวเขาก็ทำไว้เนี่ยหนึ่ง สองแต่อันเนี้ยตรงกลางก็ดึงเลยสองอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ นะครับเพื่อนๆสังเกตดีนะแต่ข้างๆเนี่ยไม่มี ของข้างไม่มี มันก็เป็นจุดอ่อนของมันละ ตู้ที่เมื่อคืนมันฉีกฉีกลงมานี่เลยนะครับตรงช่วงกอง นะครับนี่คือจุดเปราะของมันนะครับที่ว่าถ้ามันมีแบบนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงข้างนี้นะ ผมคิดว่ามันก็พยุงอยู่แต่อีกไม่นาน นะครับน่าจะอีกสักมันก็คงจะทนได้อีกประมาณสัก เดือนหนึ่งหรือไม่ก็สิบกว่าวันเดี๋ยวมันก็ต้องไปแตกตรงไหนแทนมันก็ต้องต้องมีการหลุดกันแตกแน่เพราะว่าช่วงนี้มันรับน้ำหนักเกิน ช่วงที่มันล้นออกมาเนี่ย เนี่ยช่วงแค่ประมาณ สี่ห้านิ้วตรงนี้ประมาณสี่ห้านิ้วเนี่ยมันรับน้ำหนักเกินน้ำหนักจะเทมาทางทางข้างหน้าหมดนะครับ อ่าไม่งงนะ อันนี้มือใหม่ไม่งงนะ คือ ผมกำลังจะบอกว่าถ้า บางคนที่เขา มือใหม่ที่ไม่เคยเลยเนี่ยไม่อยากคือเพื่อนๆในช่องผมก็ไม่อยากให้เสียหายเลยหรอกหมายถึงว่าอ่าบางทีบางอย่างมันก็มาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เอามาเป็น แบ่งปันได้จะได้ไม่ต้องไปเสียหายเสียตังค์กันผมก็กล่าวว่าเอาตู้นี้ขึ้นมาเออมาใส่ปลา ให้มันดูกว้างขึ้นแล้วก็ได้พื้นที่มากขึ้นนะแล้วยกก็ไม่ง่ายๆนะแม้กันหนักด้วยนะโอ้โหยกกันนี่ต้องรอใช้ใช้แรงยังไงให้ให้พวก ให้ลูกมายกอะไรเงี้ยลูกกลับมาเที่ยวบ้าน <laughs> ค่อยค่อยจัดการวางแผนยกนะผมก็ยกเองไม่ค่อยไหวมันหนักนะครับตู้พวกนี้หนักนะ ก็ อันเนี้ยมันก็เป็นแนวทางแล้วกันบอกกันว่าใครอย่าหาทำนะครับถ้าพื้นตรงนี้คุณไม่เสมอกัน ถ้าพื้นเนี่ยสำคัญมากเลย ยังไงก็ต้องกว้างเท่าเท่ากับตู้ถ้าตู้กว้างยี่สิบสี่นิ้วก็พื้นก็ต้องมีต้องมียี่ ยี่สิบสี่นิ้วเท่ากันหรือกว้างกว่าถ้าเล็กกว่าก็ อย่าให้เกินนิ้วเออมันยังพอสูสีดูดีกันไม่ได้นะครับ คราวนี้ บางคนไม่รู้เนี่ยไปวาง นะครับแต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่น้องๆบางคนเนี่ยซื้อตู้มาก็ จะซื้อมาพร้อมขาตั้งเลยแต่บางคนได้ว่าเลี้ยงมายาวนานไม่ชอบขาตั้งยังถามว่าของผมมีขาตั้งไหมผมก็มีนะแต่ขาตั้งมันอะผมเคยตู้นี้มันเคยอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้ไปวางพวก power power รถที่ผมถอดออกมาจากรถขายเต็มไปหมดแล้วมันหนักไงผมเลยขี้เกียจรื้อแล้วไม่อยากเอาตู้นี้เข้าบ้านอีกผมก็กลัวมันรั่วเพราะมันเคยรั่วมาทิ้งแล้ว นะครับก็ไม่อยากใจนี่ขนาดผม เอามาไว้ตรงนี้กะว่าเออถ้ามันรั่วก็ทิ้งเลยจริงๆผมกะทิ้งเลยนะตู้เนี้ยนะคราวนี้ว่า ตู้พวกนี้หาที่ทิ้งยากนะครับเวลารถขยะเขาไม่เอากัน นะเพราะว่าบางทีมันก็อันตรายอ่ะเขานะครับแล้วมันค่อนข้างใหญ่นะเขาก็บางทีไปทิ้งไว้กองขยะเขาไม่ยกนะผมเคยแล้วเขาก็ไม่ยกขึ้นรถนะครับแล้วมันไปบางทีมันไปแตกไปบาดเขาอันตราย นะก็ประมาณนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่า จะได้เปิดตัว นะครับปลาอีกหนึ่งตัวตู้อีกหนึ่งใบที่ผมไม่เคยไปเปิดตัวเลยตั้งแต่ทำคลิปมาตลอดเวลาประมาณเกือบเกือบปีเพื่อนๆจะไม่รู้เลยว่าผมมีปลาตัวนี้อยู่มีตู้ใบนี้อยู่วันนี้จะได้เห็นกัน นะครับวันนี้ทุกคนจะได้เห็นกันว่า ไอปลาตัวนี้เป็นปลาอะไรแล้วคือตู้มันเป็นตู้ยังไงนะ คือตู้เนี้ยผมไม่ได้ไปยุ่งเลยโยนอาหารอย่างเดียวอยู่ประมาณสองปีกว่าแล้ว อ่างดดราม่านะ สองปีกว่าแล้ว นะครับแล้วมันจะมีปลาอยู่ตัวหนึ่งผมซื้อมานะครับผมซื้อมานะครับแล้วก็นี่มันโตแล้วแต่มันก็อยู่ในนั้นแหละ อยู่ในในตู้นั้นแหละ นะครับแต่ว่าด้วยที่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำตะคงตะไคร่ขึ้นข้างตู้ เละเทะหมดอ่าเรื่องตู้จบไปแล้วนะใครอย่าไปหาทำนะที่ว่าพื้นไม่เท่ากันพื้นแคบกว่านะครับที่วางแคบกว่าแล้วตู้ไปวางนะก็จะเสียหายได้นะครับจะเสียตู้บางที ไอ้อย่างผมตู้เก่าผมตู้เป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วหมายถึงว่าผมซื้อมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตู้พวกนี้เวลาแตกผมก็ถือว่าไม่ได้เสียดายอะไรแล้วนะครับเพราะมันใช้งานมาคุ้มแล้วบางคนมันตู้ใหม่มันเสียดายนะครับมันเสียดายไงบางทีเพิ่งซื้อตู้มาแล้วเราไม่ ยังไงอ่ะไม่ไม่ทันคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่ะจบแล้วนะถือว่าตรงนี้อย่าหาทำนะ นะไอ้ตู้แบบนี้อย่าหาทำถ้าพื้นที่ไม่วางไม่พออย่าหาทำมันนะครับแต่ผมจะไปเปิดตัวไว้นี่ก่อน นะครับ ผมจะย้ายตู้นั้นแหละขึ้นมาง่ายๆแล้วผมไม่ไอ้ตู้นี้ผมก็กะทิ้งกันแหละนะเพราะดูท่าทางแล้วป่าแล้วไม่น่าอยู่แล้วมันอ้าเยอะนะครับอ้าเยอะป่าเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตู้นั้นเป็นตู้อะไรนะครับ อ่านี่ปลานะครับยังไงนี่อยู่เลยปลองปองแปงกันอยู่เลย อ้าวนี่บ้านนอกจริงไหมเนี่ยมีควายมีวัวด้วยเออนะผมอยู่บ้านนอกจริงนะ อ่าเนี่ยจริงไหมนะครับนี่ผมอยู่ราชบุรีเออมีวัวมีควาย เออบางทีเพื่อนๆ เอฟ ซี แม่งอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้เห็นกันนะ ก็ดูกันไปนะครับก็หากินกันทั่วไปนะครับควายแบบนี้ยังมีอยู่นะครับ มามันคือตู้นี้นะครับ คือตู้เนี้ยด้วยที่ว่าตอนที่ว่าผมนั่นน่ะ อ่า จัดที่วางเนี่ยแล้วมันไม่มีที่วางนะครับจากข้างบนบ้านลงมาแล้วมันไม่มีที่วางนะครับผมเลยเอามาทิ้งไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้เพื่อนๆดูความดำของมันนะ ผมไม่รู้ว่าตะไคร่เนี่ยมันจะขัดหายไหม นะ ไม่รู้ตะไคร่ตัวนี้มันจะหัดหายไหมแต่ก็ ผมคิดก็พยายามอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตู้นี้ขึ้นไปวางไว้ตรงนู้นแทนนะครับไม่ซื้อตู้ใหม่หรอกนะครับเพราะว่าที่มันไม่ได้และขนาดความกว้างมันไม่ได้แต่ตู้สามสิบเนี่ยความกว้างมันได้นะครับ นี่ให้ดูน้ำก่อน คลักเลยนะครับ อ่ะนี่น้ำในตู้ก็จะดำๆหน่อยนะครับ ในนี้นะครับ ผมเฉลยเลยแล้วกันนะ หรือว่าเดี๋ยวค่อยเฉลยดีวะเฉลยไปเลยนะครับมันมีปลาแรดอยู่นะครับ ผมซื้อมาสองสามปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวมันประมาณนัก ฝ่ามือนี่ได้นะครับฝ่ามือผมเนี่ยแหละนะครับยาวประมาณ แปดนิ้วไม่เกินนี้นะครับแปดนิ้วไม่เกินนี้นะครับ ก็ อ่ามันเป็นปลาแรดสั้นนะครับบังเอิญผมไปวันนั้นไปฟิวิลเลจช่วงวันวัน วัน วันอาทิตย์ แล้วมันมีขาส่งอยู่ช่วงนั้นปลาสั้นมันจะมีราคาเข้ามาผมก็เลยว่าเขาก็หาปลาสั้นมาขายกันตัวนี้เป็นปลาแรดสั้นนะครับเขาบอกผมว่ามันสั้นนะครับแต่ผมมาเลี้ยงแล้วเนี่ยตอนนี้ตัวมันประมาณสองคืบได้หัวเบ้อเร่อเลยแต่ตอนนี้มองไม่เห็นมันหรอกนะนี่เห็นเห็นมัน เห็นเงาเงาเขาอยู่จริงๆมันเป็นปลาที่สวยน่ารักผมก็เลยคิดไปคิดมาเออตู้นี้ขึ้นไปวางนะแล้วเดี๋ยวจะได้โชว์ตัวปลาเขาด้วยนะครับแต่ด้วยความที่น้ำมันดำสองปีแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับก็ แทบจะมองตัวมันไม่เห็นนะครับแทบจะมองตัวมันไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวผมมาทำให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันตอนนี้ผมย้ายเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำแล้วก็จับเขาอาบน้ำอาบท่าปะป้งปะแป้งให้มันดูน่ารักตะมุตะมิขึ้นดูว่าปลาแรดตัวนี้ นะครับกับตู้ใบเดิม นะครับกับตู้ใบเดิมเขาจะดูสวยดูน่ารักไหมนะครับเดี๋ยวผมคลิปนี้เป็นคลิปบอกเล่าเรื่องตู้ปลานะครับ ว่าอย่าหาทำอย่าเอาไปวางในที่ที่ว่าพื้นแคบกว่าตู้นะครับพื้นแคบกว่าตู้ไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องเท่ากันหรือเล็กกว่ากันเต็มที่ก็ อ่าพื้นที่วางตู้นะ ความแคบหรือเล็กกว่ากันเนี่ยน่าจะไม่ไม่เกินนิ้วหรือครึ่งนิ้วพอนะครับอย่างนั้นยังพอได้นะแต่อยากให้เท่ากันจะได้ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆจะได้ อ่ามีอายุการใช้งานตู้นานๆนะครับแต่ตัวนี้เป็นการเปิดตัวปลานะผมไม่เคยเลยที่ว่าจะ อ่า ยังไงอะเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยเพราะว่าตัวมันใหญ่เวลาเปลี่ยนน้ำทีแล้วมันดิ้นแรงนะครับก็เลยไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมาทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาทำให้อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของปลาแรดเขาตัวนี้นะครับในบ่อหรือว่าในตู้พันปีนี้นะครับก็ผมเห็นว่าไหนๆก็จะย้ายขึ้นเลยมาเปิดหัวไปก่อนนะครับทิ้งท้ายไว้ให้นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมโดยไม่ตั้งใจนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมโดยตั้งใจด้วยนะครับทุกๆคนเลย เอฟ ซี คิดว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจเข้ามาดูอยู่แล้วนะครับก็ฝากกดซับกด อะไรก็ได้อยากกดกดแล้วกันแต่อย่ากดเลิกติดตามโอเคไหม อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Nano K Fish World นะจ๊ะสวัสดีจ้า
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been.